สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องสิพามาเฮ็ดกล้วยเเขกแล้วก็มันเเขกเนาะจ้ะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้น้ำปูนใสนะจ๊ะ เพราะว่าน้องไม่มีน้องก็จะใช้น้ำโซดาแทน ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะ ก็จะมีแป้ง น้ำตาล กะทิ แล้วก็เกลือ อันนี้ก็จะเป็นงาดำงาขาว แล้วก็กากมะพร้าว นี่จ้ะน้ำโซดา เราก็จะใส่ลงไปเนาะจ้ะ ถ้าตัวแป้งเหนียวให้เติมน้ำโซดาได้นะคะ นิดนึง ผงฟูด้วยค่ะน้องลืม มันหวานและกล้วยของเรานะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดี ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอามันไปคลุกกับแป้งเรา แล้วก็ตั้งไฟปานกลางนะคะ เตรียมทอดได้เลยค่ะ ระหว่างทอดเราก็กลับกลับด้านมันของเรานะคะ คอยดูว่าเหลืองพอหรือยัง ระหว่างรอน้องก็เอากล้วยของเราคลุกกับแป้งก่อนนะคะ มันของเราก็เหลืองสุกได้ที่แล้วนะคะ น้องก็จะตักออก อัตราส่วนผสมเดี๋ยวน้องเขียนไว้ในคอมเมนต์นะคะ ต่อจากนั้นน้องก็จะเอากล้วยของเราลงไปทอดนะคะ ทอดมันชุดแรกของเราเสร็จแล้วค่ะ กล้วยของเราก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยเเขกมันเเขกของเรา เป็นยังไงคะ สูตรนี้ง่ายไหมคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็ติดตามน้องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ